ไปตามกันต่อเกี่ยวกับภาพรวมของการลงทุนกันสักหน่อยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเฟดเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่แค่พอชก็คือไม่ใช่แค่หยุดขึ้นชั่วคราวแต่หยุดขึ้นดอกเบี้ยเลยจริงๆเนี่ยนะคะสำหรับปีนี้เนี่ย จะมีอะไรเกิดขึ้นกับโลกการลงทุนบ้างรวมถึงภาพรวมที่เราเห็นตัวเลขเศรษฐกิจทยอยประกาศออกมามีนัยยะอะไรที่จะส่งสัญญาณมายังเซนติเมนต์ของตลาดบ้างนะคะไปพูดคุยพร้อมกันกับคุณวิจักขณ์ ณ เชียงใหม่หรือว่าคุณนิกนะคะ Associate Director ฝ่ายการลงทุนผ่านกองทุนต่างประเทศบลจ.ไทยพาณิชย์สวัสดีค่ะคุณนิกคะ
ครับสวัสดีครับคุณเฟิร์นคุณเมย์สวัสดีครับ
คุณนิกสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณนิกคะอยากให้อัปเดตนะคะเกี่ยวกับการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆหรือแม้กระทั่งอิเวนต์ที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์มันมีผลยังไงบ้างต่อการดูวิวของทิศทางภาพรวมเศรษฐกิจหลังจากนี้บ้างคะเริ่มจากสหรัฐก่อนได้เลยค่ะ
ครับก็อย่างสหรัฐเนี่ย ก่อนหน้านี้เราจะติดภาพของ เศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาค่อนข้างแข็งแกร่งต่อเนื่องนะครับถึงแม้ Fed จะขึ้นดอกเบี้ยจากระดับ 0.25 มาที่ระดับ 5.5 นะครับก็ไม่ทำให้เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมีปัญหาแต่อย่างใดนะครับโดยเฉพาะภาคของตลาดแรงงาน นะครับแต่ว่า ในช่วงสัก 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเริ่มเห็นตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาแย่กว่าคาดบ้างแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว consumer confidence นะครับตัว job opening ที่ออกมาต่ำสุดในรอบ 2 ปีนะครับตัว GDP unemployment rate พวกนี้ออกมาแย่กว่าคาดหมดเลยนะครับ รวมถึงตัว manufacturing PMI ที่ก็ต่ำกว่า 50 มาเป็นเวลาสัก 10 เดือนติดกันแล้วนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นภาพที่สะท้อนว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยเริ่มที่จะมีสัญญาณของการชะลอตัวนะครับซึ่งก็อาจจะเป็นผลลัพธ์ของการขึ้นดอกเบี้ยของ Fed นะครับตั้งแต่ต้นปีที่แล้วครับ
ค่ะ
ค่ะอันนี้คือฝั่งของสหรัฐถูกไหมคะ
ครับ
และจีนล่ะคะเราเห็นตัวเลขเศรษฐกิจก็ไม่ดี
อืม
ก่อนหน้านี้ก็ไม่ดีแล้วตอนนี้ก็ยังไม่ดีอยู่แล้วก็อนาคตก็น่าจะไม่ดีต่อไปหรือเปล่าเรามองยังไงบ้างคะ
ก็ของจีนเนี่ยต้องบอกว่าเศรษฐกิจเขาค่อนข้างมีปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าเราดูตัวเลขอย่างไม่ว่าจะเป็นตัว
อืม
industrial production retail sale นะครับรวมถึง export เนี่ยก็ ค่อนข้างออกมาแย่แย่ทั้งหมดเลยนะครับเศรษฐกิจจีนมีปัญหาจริงๆแล้วที่ซ้ำให้แย่ลงไปอีกเนี่ยก็คือเรื่องของ Country Garden ที่ล่าสุดนะครับที่มีปัญหาเรื่องสภาพคล่องนะครับ ทำให้ sentiment มันยิ่งแย่เข้าไปใหญ่นะครับโดยที่ภาคอสังหาเนี่ยมันประมาณสัก 30% ของ GDP จีนนะครับนั่นแปลว่า ถ้า sentiment ในตลาดอสังหาแย่หรือว่าตลาดอสังหามันไม่ดีจริงๆเนี่ยเศรษฐกิจจีนโดยรวมก็น่าจะมีปัญหาตามไปด้วยนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย คนจีนมักจะเก็บตัวเวลไว้ในรูปของอสังหานะครับนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพอภาคอสังหาแย่เนี่ยตัว
อืม
consumption ของจีนก็แย่ตามไปด้วยนะครับ ทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยจีนเขาใช้วิธีแก้ปัญหาแบบเชิงรับมากกว่าเชิงรุกนะครับเราจะสังเกตได้ว่า จีนเนี่ยไม่ได้มีการใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบชุดใหญ่นะครับ
อืม
ซึ่งมันทำให้ ตัวความเชื่อมั่นของภาคเอกชนเนี่ยมันแย่มากๆนะครับ ซึ่ง อย่างมาตรการล่าสุดเนี่ยที่ออกมาก็จะเป็นเรื่องของการลดสัดส่วนเงินดาวน์ นะครับใน 4 เมืองใหญ่นะครับอย่างปักกิ่ง
อืม
เซี่ยงไฮ้กวางโจวแล้วก็เซินเจิ้นนะครับแล้วก็มีการลด stamp duty เพื่อสร้าง sentiment เชิงบวกให้กับตลาดหุ้นนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีมาตรการชุดใหญ่ออกมาเหมือนที่ตลาดคาดหวังไว้นะครับ ก็ต้อง
อืม
รอดูกันว่า ในช่วงสุดท้ายของปีเนี่ยจีนจะมีออกมาตรการอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัว GDP growth target ของเขาที่ 5% ที่ตั้งไว้เมื่อตอนต้นปีเนี่ยตอนนี้กลายเป็นโจทย์ที่ท้าทายไปแล้วครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คือถ้ามองมาตรการของจีนเนี่ยนะคะที่มันเป็นเชิงรับมากกว่าเชิงรุกมองว่า timing ไหนที่เหมาะจริงๆสำหรับการใช้นโยบายที่มันอัดฉีดได้ตรงจริงๆรวมถึงในแง่ของเม็ดเงินที่จะเข้ามาแก้ปัญหาตรงนี้ได้เพราะว่าในช่วงทั้งปีที่ผ่านมาเราก็ยังไม่เห็นสัญญาณกลับตัวของจีนได้อย่างแท้จริงเลยค่ะ
ก็คือทางจีนเนี่ยที่เขายังไม่ใช้มาตรการเชิงรุกเนี่ยเพราะเขามีค่อนข้างมีความกังวลเรื่องของตัว
อืม
ปริมาณหนี้ของเขานะครับที่ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าเขาใช้มาตรการชุดใหญ่ออกมาแล้วมันเป็นการสร้างภาระหนี้เพิ่มขึ้นอีกเนี่ยมันจะยิ่งสร้างความกังวลให้กับเศรษฐกิจเขาเพิ่มขึ้นนะครับนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมจีนถึงยังไม่ใช้มาตรการชุดใหญ่ออกมา แต่ว่า
อืม
ตอนนี้เนี่ยจีนมีสัดส่วนในการเก็บออมเงินเนี่ยแทบจะสูงที่สุดในโลกนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คิดว่าสิ่งที่รัฐบาลจีนจะต้องทำเนี่ยคือการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนแล้วก็ประชาชนจีนนะครับเพื่อที่จะดึงเงินเก็บของประชาชนจีนเนี่ยออกมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเรื่องของ timing เนี่ยคิดว่า เป็นสิ่งที่ตอบยากเหมือนกันเพราะว่ารัฐบาลจีนส่วนมากจะชอบเซอร์ไพรส์ตลาดนะครับแต่ว่า
<chuckles>
ในช่วงสุดท้ายของปีเนี่ยถ้าต้องการที่จะโตให้ถึง 5% จริงๆเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีมาตรการอะไรออกมาเร็วๆนี้เหมือนกันครับ
อืมค่ะทีนี้เราดูสองประเทศใหญ่นะคะอย่างอเมริกากับจีนแล้วเนี่ยเรามองทิศทางของ Fed นับจากนี้ยังไงบ้างนะคะ
เฟดเนี่ยตอนนี้ตลาดกำลัง price เฟด ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยในเดือนพฤศจิกาอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ความน่าจะเป็นอยู่สัก 60% ละก็คิดว่า ยังน่าจะขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะกดเงินเฟ้อให้ลงมาที่กรอบ 2% ให้เร็วที่สุดนะครับแต่ว่า
อืม
ก็คิดว่าน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายในการขึ้นของเฟดแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเงินเฟ้อเองก็ลงไปอยู่แถวๆประมาณสัก 3% นะครับดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณสัก 5.5% ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่สูงแล้วแล้วก็น่าจะเพียงพอที่จะกดเงินเฟ้อให้ลงไปต่อเนื่องได้ถึง 2% ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่า Fed เองน่าจะใกล้สิ้นสุดการขึ้นดอกเบี้ยแล้วครับ
โอเคค่ะยิ่งเห็นภาพของ
อืมค่ะ
Fed ใกล้จะสิ้นสุดการขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะคะมันมีผลยังไงบ้างต่อต้นทุนทางการเงินหรือแม้กระทั่งในแง่ของเอเชียในบ้านเราในประเทศไทยเราเองค่ะมองภาพของเศรษฐกิจยังไงบ้างคะ
อย่างใน เอเชียผมขอแตะที่ไทยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
อย่างไทยเนี่ย เศรษฐกิจเราก็ต้องเรียกว่าแย่เหมือนกันนะครับค่อนข้างแย่เหมือนกันอย่างตัว Export เนี่ยติดลบติดต่อกันเป็นเดือนที่10แล้วนะครับแล้วก็ตัวGDP ออกมาก็พลาดเป้าไปเยอะเหมือนกันนะครับในส่วนของ
อืม
consumer confidence ที่เคยดีมาตลอดเนี่ยสักช่วงกลางปีที่แล้วที่ปรับขึ้นมาตลอดเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มมีสัญญาณในการหักหัวลงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันเลยเหลือ เครื่องยนต์อีกตัวหนึ่งที่หลายๆฝ่ายคาดว่าจะเข้ามาช่วยพยุงเศรษฐกิจของเรานั่นก็คือการท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
ณสิ้นเดือน7เนี่ยตอนนี้เราได้ นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเนี่ย 15.4 ล้านคนนะครับโดยที่ประมาณสัก 35 34-35% ของนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เนี่ยมาจากอาเซียนนะครับเป็นกลุ่มหลักเลย แต่ว่าปัญหาของกลุ่มนี้เนี่ยก็คือว่า เขาไม่ค่อยใช้จ่ายกันเยอะสักเท่าไหร่นะครับคือตัวในแง่ของ
อืม
revenue contribution เนี่ยเขาไม่ได้สูงมากไม่เหมือนกับนักท่องเที่ยวจากจีนหรือยุโรปที่ค่อนข้างจะใช้จ่ายที่ในปริมาณที่สูงนะครับนั่นทำให้ปริมาณเงินที่เราได้จากการท่องเที่ยวในปีนี้เนี่ย ไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวจีนก็ยังไม่กลับมาเพราะในจีนเองก็ยังแย่อยู่นะครับก็ทีนี้ต้องมารอดูกันว่าในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีเนี่ย ซึ่งเป็น high season ของการท่องเที่ยวของบ้านเราเนี่ยเราจะดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาเพิ่มได้อีกสักกี่ล้านคนนะครับแต่ว่า ก็ต้องอาจจะต้องเริ่มทำใจว่า ตัวเลขนักท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะไปไม่ถึงเป้าที่ตั้งไว้นะครับอย่างตัวเลขของธนาคารกลางแห่งประเทศไทยเนี่ยตั้งไว้ที่ประมาณสัก29ล้านคนก็อาจจะไปไม่ถึงนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าบ้านเราก็ยัง มีข่าวดีเหมือนกันนะครับก็คือว่าเราตั้งรัฐบาลชุดใหม่ได้แล้วนะครับแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวน่าจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจตามออกมานะครับก็น่าจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนได้ไม่มากก็น้อยเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นนิ่งกับภาพของ Fed ที่น่าจะใกล้ขึ้นดอกเบี้ยจบแล้วเนี่ยก็คิดว่าน่าจะทำให้โฟลว์อาจจะไหลกลับมาที่ฝั่งเอเชียได้มากขึ้นครับรวมถึงไทยด้วยครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะทีนี้แล้วในโลกของการลงทุนล่ะคะเรายังมองโอกาสในตลาดทุนยังมีอยู่หรือเปล่าหรือว่าตอนนี้คน wait and see เพื่อรอความชัดเจนก่อนทั้งฝั่งของจีนอเมริกาแล้วก็บ้านเราเนี่ยค่ะ
ก็จริงๆแล้วโอกาสยังมีอยู่ครับคือถ้าลองดูตอนนี้เนี่ย เราจะเห็นภาพของตัวเลขเศรษฐกิจถ้าออกมาแย่เนี่ยกลายเป็นว่าหุ้นมันขึ้นนะครับเพราะว่า
อืม
ตลาดมองว่าถ้าตัวเลขออกมาแย่แปลว่าเศรษฐกิจไม่ดีนี่ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีแปลว่า Fed น่าจะหยุดขึ้นดอกเบี้ยละแล้วก็เผลอๆอาจจะลดดอกเบี้ยได้ในปีหน้าด้วยซ้ำนะครับทำให้ตลาดหุ้นขึ้นได้แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยถ้าตัวเลขเศรษฐกิจออกมาดีอย่างเช่น ตัว Service PMI ที่ออกมาเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับออกมาดีกว่าคาดเยอะเลย ทำให้ตลาดเนี่ยก็กังวลอีกรอบนึงว่าถ้าเศรษฐกิจดีแปลว่า Fed ก็ขึ้นดอกเบี้ยได้อีกนะครับหรือว่า rate อาจจะ
อืม
stay higher for longer นะครับทำให้ตลาดหุ้นมันลง
อืม
มันเป็นภาพที่เหมือนเล่นชักเกยอร์กันอยู่นะครับ
อืม
ซึ่งตัว Fed เองก็ต้องพยายาม manage expectation ของตลาดนะครับอย่างเช่นเวลาตลาดprice in มากๆว่าเขาจะลดดอกเบี้ยในปีหน้าเนี่ย Fed ก็ต้องออกมาพูดว่าอ๋อเรายังไม่ consider ในการลดดอกเบี้ยนะแล้วก็ rate เนี่ยน่าจะ stay higher for longer คือโทนของ Fed น่าจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งภาพพวกนี้เนี่ยน่าจะทำให้ตัวตลาดหุ้นเนี่ย น่าจะผันผวนต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับแต่ว่าด้วยความที่ เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยตอนนี้ถึงแม้จะมีสัญญาณของการ slow down เนี่ยแต่ว่าเศรษฐกิจเขาก็ยังดูดีเมื่อเทียบกับยุโรปหรือว่าจีนนะครับนั่นทำให้ภาพของการแกว่งตัวของหุ้นสหรัฐเนี่ยน่าจะออกไปในทางของ sideway up มากกว่า นะครับแต่ว่าในส่วนของจีนเนี่ยก็ ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเราจะเห็น pattern เดิมๆนะครับนั่นก็คือว่า เวลาที่เศรษฐกิจออกตัวเลขเศรษฐกิจออกมาไม่ดีเนี่ยเราจะเห็นว่าตลาดหุ้นมันจะวิ่งขึ้นมาได้นะครับของจีนเพราะว่าตลาดเริ่มมองว่าถ้าเศรษฐกิจแย่เนี่ยทางการจีนก็น่าจะมีการใช้มาตรการอะไรบางอย่างออกมานะครับแต่ว่าผ่านไปสักพักนึงเนี่ยจีนก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับทำให้ตลาดผิดหวังก็โดนขายกลับมาที่เดิม นะครับเพราะฉะนั้นภาพของตลาดจีนมันเลยมีแต่ทรงกับทรุดในปีนี้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดที่ทางการจีนยังไม่ได้ใช้มาตรการอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันออกมาเนี่ยก็คิดว่าตลาดจีนยังน่าจะออกแนว
อืม
sideway ไปก่อนนะครับยังไม่น่าจะไปไหนได้ไกล ส่วนของตลาดไทยเนี่ยก็ คือเรามีรัฐบาลชุดใหม่แล้วนะครับแล้วก็น่าจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจตามมาเร็วๆนี้นะครับซึ่งก็น่าจะช่วยดึงเม็ดเงินกลับมาลงทุนในไทยได้บ้างไม่มากก็น้อยซึ่งน่าจะเป็น ปัจจัยหนุนเชิงบวกให้กับตลาดหุ้นไทยได้ในระยะสั้นเหมือนกันครับ
ค่ะ
ค่ะ อย่างที่มองตลาดหุ้นสหรัฐเองที่ดูเป็นภาพของการ Sideway up นะคะ แต่ว่า timing ณ ตอนนี้ถือว่าค่อยๆทยอยสะสมหรือไม่ หรือว่ามองกลยุทธ์อย่างไรเกี่ยวกับการเข้าไปในตลาดของสหรัฐคะ
ก็จริงๆแล้วเราคือถ้ามองเนี่ยอยากให้มองว่าเป็นลงทุนภาพของระยะยาวมากกว่านะครับมากกว่าที่จะเล่นช่วงสั้นเพราะว่าช่วงสั้นเนี่ยค่อนข้างจะผันผวนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้อาศัยช่วงที่ตลาดอ่อนตัวเนี่ยในการเข้าไปทยอยสะสมนะครับโดยที่
อืม
คิดว่ากลุ่มที่น่าจะ perform ได้ดีเนี่ยคือตลาด US นะครับโดยเฉพาะกลุ่ม Big Tech เพราะว่ากลุ่ม Big Tech อย่าง Apple Google Microsoft Facebook Netflix หรือแล้วก็อีกมากมายนะครับเป็นบริษัทที่มี Product ส่งขายไปทั่วโลกนะครับแล้วก็ Product ของเขาเนี่ยแทบจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันเราไปแล้วนะครับคือแทบจะขาดไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นผลประกอบการของหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะมาเติบโตได้ต่อเนื่องแล้วก็ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ
อืม
น่าจะทำให้หุ้นกลุ่ม Big Tech เนี่ยน่าจะ perform ได้ดีในช่วงที่เหลือของปีครับแล้ว ก็ช่วงของประมาณสัก 2-3 ปีข้างหน้าด้วยครับ
ล่าสุดมีประเด็นเรื่องของตัวคณะกรรมาธิการยุโรปหรือว่า EC ที่เขามีกฎใหม่อะค่ะ DMA เกี่ยวกับเรื่องของตัวดิจิทัลนะคะว่าให้เขาเนี่ยไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็จะต้องเป็นตัว gatekeepers ด้วยนะคะบริษัท Big Tech เหล่านี้ก็ได้รับผลกระทบเพราะว่าถูก mention ชื่อด้วยเหมือนกันคุณวิจักรมองว่า ผลเชิงลบที่จะเกิดขึ้นมีมากน้อยแค่ไหนรวมถึง Apple เองล่าสุดก็ถูกทางด้านรัฐบาลจีนแบนในแง่ของการห้ามใช้ iPhone ให้กับราชการกับบริษัทที่รัฐบาลสนับสนุนด้วยตรงนี้มีประเด็นไหมคะ
ก็จริงๆต้องบอกว่าเป็นประเด็นแน่นอนครับแต่ว่าน่าจะเป็นประเด็นในช่วงสั้นนะครับเพราะว่า
อืม
เราจะเห็นทั้งอเมริกาก็เคยเกิดขึ้นนะครับที่ยุโรปก็เคยเกิดขึ้นที่จีนก็เคยเกิดขึ้นในการที่จะออกมาเพื่อ control บริษัท tech พวกนี้ไม่ให้เติบโต ไม่ใช่สิ ไม่ให้ผูกขาดจนเกินไปนะครับก็เป็นการสร้างการแข่งขันให้เป็นธรรมมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
ถามว่าพอมีข่าวพวกนี้ออกมาเนี่ยมันกระทบกับ หุ้นพวกนี้ในเชิงลบแน่นอนในระยะสั้นแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยด้วยความที่บริษัทพวกนี้เนี่ยยังมีแนวโน้มที่จะเติบโตได้ค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วก็ต่อเนื่องเนี่ย ในระยะยาวก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับยังน่าจะลงทุนได้อยู่ครับ
อืมโอเคค่ะ
ค่ะ ก่อนจะไปภาพของตลาดหุ้นไทยนี้มีคำถามจากคุณผู้ชมมาด้วยนะคะว่าทิศทางของค่าเงินหยวนจะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่าเงินหยวนคิดว่า คืออย่างที่เรียนไปครับคือตอนนี้นะจีนเนี่ย
อืม
ยังไม่ยอมใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหญ่ออกมานะครับเพราะฉะนั้น
อืม
มันเลยทำให้ค่าเงินหยวนเนี่ยมัน อ่อนค่ามาตลอดทางนะครับตอนนี้ก็
ค่ะ
อยู่ประมาณสัก 7.3 7.4 หยวนต่อ1ดอลลาร์นะครับทำให้ ภาพของเงินหยวนยังดูไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นตราบใดที่เศรษฐกิจจีนยังแย่อยู่และทางการจีนยังไม่แก้ปัญหาตรงนี้เนี่ยภาพของค่าเงินหยวนก็ยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
อืมอืมค่ะ
ค่ะ
แล้วหุ้นไทยล่ะคะเรามองยังไงบ้างเอ่ย
หุ้นไทยก็ในระยะสั้นเนี่ยคิดว่าน่าจะได้แรงหนุนจาก เรื่องของการเมืองนะครับที่นิ่งขึ้นแล้วก็ตั้งรัฐบาลได้แล้วก็มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เงิน 10,000 บาทที่เป็น Digital Wallet ที่น่าจะประกาศใช้ได้ภายในไตรมาส 1 ปีหน้านะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายที่จะตามออกมาเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นแรงหนุนให้ หุ้นไทยปรับตัวกลับมาได้นะครับหลังจากที่ underperform มาเรียกว่าแทบจะทั้งปีเลยนะครับก็คิดว่าหุ้นไทยช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่เข้าไปสะสมได้เพื่อรอมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากรัฐบาลครับ
อืม
ค่ะมีคำถามจากคุณผู้ชมด้วยนะคะว่าถ้า Fed หยุดขึ้นดอกเบี้ยจริงเนี่ย Emerging Market ไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยอินโดเวียดนามเนี่ยมันจะมีโอกาสได้ flow จากต่างชาติเข้ามาบ้างไหมคะ
มีครับมีแน่นอนครับเพราะว่า พอ Fed หยุดขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยทำให้ตัว flow ที่เคยวิ่งกลับเข้าไปที่ US เนี่ยมันจะเริ่มชะลอลงนะครับแล้วก็ประกอบกับว่า
อือฮึ
ธนาคารกลางในเอเชียเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มแรกๆที่น่าจะเริ่มลดดอกเบี้ยได้นะครับเพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ย ลงมาเรียกว่าแทบจะอยู่ในกรอบเป้าหมายแล้วส่วนมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในปีหน้าเนี่ยกลุ่มของอย่างเกาหลีหรือว่าอินโดนีเซียพวกนี้มีแนวโน้มที่จะลดดอกเบี้ยได้เร็วกว่าชาวบ้านเขานะครับ ก็น่าจะทำให้ flow น่าจะวิ่งกลับมาที่ประเทศเอเชียได้บ้างพอสมควรนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณนิกคะที่มาอัปเดตกันนะคะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณวิจักขณ์ ณ เชียงใหม่นะคะ Associate Director ฝ่ายการลงทุนผ่านกองทุนต่างประเทศบลจ.ไทยพาณิชย์นะคะ เพราะฉะนั้นคาดการณ์ว่า Fed น่าจะขึ้นดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายพฤศจิกายนนี้นะคะ เนื่องจากเริ่มเห็นสัญญาณชะลอตัวแล้วนะคะ Bad news เกิด turn good news นะคะ ก็คือข่าวไม่ดีทีไรหุ้นขึ้นทุกทีนะคะ ส่วนจีนค่อนข้างแย่พอสมควรนะคะ
ค่ะ
ต้องรอปลายปีว่าจะดันเศรษฐกิจให้โตตามเป้า 5% หรือเปล่าบ้านเราการส่งออกก็น่าจะเหนื่อยพอสมควรจากเศรษฐกิจโลกชะลอท่องเที่ยวก็อาจจะไม่ถึงเป้า 29 ล้านคนแถมต่อหัวก็ใช้จ่ายน้อยลงด้วยนะคะน้องเมย์คะ
ค่ะก็ถือว่าโอกาสยังคงมีแต่ต้องเป็นการลงทุนในระยะยาวนะพี่เฟิร์นก็คือตลาดหุ้นสหรัฐนั่นเองนะคะ Big Tech อย่างประเด็นที่พี่เฟิร์นถามก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่เป็น noise กันในระยะสั้นแต่ถ้าลงทุนระยะยาวจริงๆก็ถือว่าโอกาสนี้ก็พอที่จะเห็นตลาดหุ้นสหรัฐ sideway up ได้เช่นเดียวกับตลาดหุ้นไทยด้วยนะคะที่ก็ได้แรงหนุนมาจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหลายช่องทางหลายนโยบายมากๆเลยในช่วงที่เหลือของปีนี้ด้วยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ